Hagao Sanaroi วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ Soraka The Starchild เทพธิดาแห่งดวงดาว ซึ่ง Soraka นะครับมีตำแหน่งก็คือ support เป็นประเภท mage support ความสามารถนะครับ passive Soraka เคลื่อนที่เร็วขึ้นเมื่อวิ่งเข้าหาพันธมิตรที่มีพลังชีวิตต่ำ skill Q เรียกดาวตกลงมาสร้างความเสียหายเวทและลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรู หากโดนศัตรู Soraka จะฟื้นฟูพลังชีวิตและได้รับสถานะฟื้นฟู ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมและเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ชั่วคราว skill W ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพันธมิตรโดยเสียพลังชีวิตของตนเอง หากอยู่ในสถานะฟื้นฟูจะเสียพลังชีวิตน้อยลง skill E สร้างสนามพลังใส่ศัตรู และเมื่อสนามพลังหมดเวลาศัตรูที่ยังอยู่ในพื้นที่จะถูกตรึง และได้รับความเสียหายเวทเพิ่มเติม skill ulti เรียกพลังแห่งดวงดาวฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพันธมิตรทุกคนทั่วแผนที่ และลบสถานะตัดเลือดหากพันธมิตรมีพลังชีวิตต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด้าน skill ของ Soraka เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เนื้อเรื่องของเธอกัน Soraka เคยเป็นสิ่งมีชีวิตจากดินแดนแห่งดวงดาวเหนือยอดเขาทากร เธอสละความเป็นอมตะเพื่อปกป้องเหล่ามนุษย์จากความโหดร้ายและความไม่รู้ของตนเอง ด้วยความเมตตาและความปรารถนาที่จะเยียวยา Soraka เดินทางไปทั่วรูนเทอร่าเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและการทรยศ เธอยังคงเชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถและเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Soraka ตัวละครต่อไปจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ